มื้อนี้อีสานพาสวบเสนอแกงยอดบักพร้าวใส่ยานาลงไป and ใส่หัวหอมลงไป and ข้าวเบื่อลงไป and ปลาร้าอีสานพาสวบลงไปใส่ชูรสพร้อมบ่ให้เบิง and ใส่ยอดบักพร้าวลงไปเลย and ตามด้วยเห็ดหีหนูเอ้ยหูหนู and บักบวบ and ใส่ผักอีตูและผักว่าวมวน and โคเล่โคเล่โคเล่ and เรียบร้อย and สแต็ก
สวัสดีครับพี่น้องปอไปสุขุสุขคนพอกันกับรายการอีสานพาสวบครับสนับสนุนโดยแจ่วบองอีสานพาสวบสามกระปุกสองร้อยยี่โอ้ยสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งทั่วประเทศจ้ะแม่วันนี้จะกินแกงยอดมะพร้าวดูดิใครเคยกินไหม ยอดมะพร้าวกับแจ่วบอง คือมัน อืม อืม แซ่บแห้งอืมอืม อืม เป็นของหากินยากอืม เพราะว่ากว่าจะได้กินต้องปั๊มมา ปั๊มต้นมัน ไม่ใช่โค่นโค่นต้นมัน อืม ต้องปั๊มถึงจะได้กินอืม อืม แกงก็เหมือนแกง หน่อไม้นะ แต่แกงได้เลยไม่ต้องไม่ต้องต้ม อืม ใส่ข้าวเบือใส่เห็ดหูหนู อืม ยอดมะพร้าวจะแบบนุ่มๆ อืม มีความกรอบ อร่อย ปลาร้านัวมาก เป็นเมนูที่ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ แค่ปลาร้ากับชูรส จวด แซ่บแล้วอืม จะบองสูตรดึกดำบรรพ์ แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย อืม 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 กินกับหมูก็อร่อย หมูปลาร้า อืม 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 ใส่ปลาขาด้วย อืม อืม แซ่บให้ อืม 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 บักบวบก็หอมหอมอืม อืม อืม ฝากบอกร้านอาหารอีสานนะ จะแกงหน่อไม้แกงเห็ดแกงอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็นแนวเนี้ย มุกเจ้าต้องอย่าลืมใส่ยานางด้วยคัสสันบ่แสบข้าว เคยสั่งมาร้านหนึ่ง แกงหน่อไม้ใส่หัวกินไข่ ไปว่ามันต้มยำกับบ่ปาน เป็นเห็ดบ่แสบครับ อีสานแท้ต้องใส่ยานางน้ำ อืม อือหือ อื้อหือ คือมันจะได้ texture คนละแบบกับ แกงหน่อไม้อืม แกงหน่อไม้ก็จะได้ texture อีก texture หนึ่งอืม แต่ยอดมะพร้าว สุดยอดแซ่บ เพราะว่า เป็นของหายาก อือหือ อืม อืม แจ่วบองเด็ดแห้งบอกไว้เลย อืม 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 บักบวบก็หอมแห้งอืม อืม อืม ซ้ำนี่แหละ